ลูกนะ
อันเบ้าหยอกซื่อๆเด้อจ้าเด้อเป็นกำลังใจให้พ่อโจในเด้อเพิ่นบ่มีเสียงพี่น้อง
แมน
ที่พ่อแล้วเสียงอักเสบแล้วหัวกระขึ้นมาต้น
งาน
แม่นค่ะ
นั่นน่ะ
ด้วยหน้าที่การงานด้วยครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
เดี๋ยวขอเวลารับมาไล่ก่อนเด้อค่ะ
ขอเวลารับมาไล่จาก3
แป๊บนึงเด้อ
ใจเย็น
ชั่วโมงเด้อค่ะเด้อ
ใจเย็นๆเด้อพี่น้อง
ขอบคุณสำหรับทีมงานป๋าช่วยแล้วก็ขอบคุณป๋าจุ๋มด้วยนะครับ
พักคอย
วันนี้ป๋าจุ๋มนะครับ เพิ่นอยากฟังเพลงนี้เพราะว่าป๋าจุ๋มนะครับ คนจัดนะครับรวมกับป๋าช่วยในคำเพื่อนนี้เพื่อนอยากว่าเป็น FC อีหลาเป็น FC พ่อโจเป็น FC สาวน้อยมาโดนแล้ว
สุดยอดเลย
แม่
เพื่อนอยากฟังมือนี้พ่อขอถอบนะ
ครับผม
ป๋าจุ๋มทีมงานก้าวพยัคฆ์พิทักษ์พ่อลูกคู่บุญ
ครับผม
ขอแบบพี่น้องครับกับผลงานเพลงที่สั่งชื่อเสียงอุ๋งอิ๋งเพลงแรกเลย
เอาครับเพลง
หอบฝันมาหลังหาน
สวดสว
สุดยอด
ด
ขออนุญาตนะคะเด้อ
เพลงนี้ครับ ทุกคนเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาครับ เปิดแฟลชครับพี่น้องครับ
จับโทรศัพท์ขึ้นมา
ขอคนละหนึ่งดวงนะจ้าพี่ๆสาวสองยกให้ลาในเด้อจ้าเด้อ
FC สาวน้อย FC ลาครับเร็ว
ขอคนละฝั่งครับผมเปิดมาเลย
คนละดวงครับหัวใจคนละดวง สมัยลามีแรงสูงงานครับ
เด็กตา ดำๆก็ทดมสามจบกศน ภาพจำเห็นหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำแก้บุญหมอสามยังน้ำเสียงใจที่มี บอกนำความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนแก้ผ้าแก้มี ขอเพียงได้อยู่ในวงพร้อมกันค่ะ หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง ห้าง เดินมา ลา ฝากฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ที่ตั้งใจ ของยืนงงพอหัวหน้าวงแล้วเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามกีฬาหมอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางเอกลำ บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆเรียนร้องเรียนพรก่อนลำเพิ่นว่าลำเทียมนี้ FC นำเขา ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจด้านหน้าเวทีเลยนะคะ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ FC ที่เอ็นดูและกันครับเพลงกีฬามาระยะเวลา2 ปีแล้วค่ะเนาะขอบคุณที่ว่าที่ว่าไปล่ะ ขอบคุณทุกอย่างนะคะที่เห็นให้เด็กน้อยผู้นี้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย
เดี๋ยวแจกของอีหลาครับแจกของครับ
ขอบคุณ FC พลังเนี่ยแล้วก็บ้านฮักทุกหลังของน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ รักกัน หอบเอาความฝันมา ให้ได้พบพ่อกับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ ของยืนงง พอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอย่าพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางบ่ลางจา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆเรียนน้องเรียนพรก่อนลำเพิ่นว่าลำเทียมนี้ FC น้ำเขา กราบลงตังลุงป้า ช่วยเสียล้างตา ผู้หอบฝัน มาลังหาน เสียงของคนสดสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณออนซอนอีสานด้วยนะคะ ขอบคุณบ้านฮักทุกหลังของน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ FC พลังเงียบทุกคนด้วยก็แล้วกันนะคะ ขอบพระคุณที่ว่าทรงกีฬาครับอีสานมือนี้เด้อจ้า
ครับ ฝากไว้นะแล้วก็ วันที่ 11 ธันวาคม
นั่น
เราจะถ่ายภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ
จ้า
ชมฟรีนะครับอยู่ที่วัดบางปิ้งสมุทรสาคร
เออ
ไปพ่อกันได้ช่วงบ่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นักแสดงหลักคนนี้นี่
ฮะ
อีหลาครับพ่อโจพร้อมครับบนเวที
เอา อีหลีติพ่อ
แล้วก็ศิลปินดาราเพียบเลย
พูด
เอาล่ะเขาบอกว่าล่ะเป็น
นะครับ ไปพ่อกันเด้อพี่น้องครับวันที่ 11 ธันวาคมอยู่วัดบางปิ้งเนาะ
เดี๋ยว
เอาล่ะโมโหได้นี่
นะครับ
ขออนุญาตจักบาทนะเด้อผู้ใดเห็นโทรศัพท์เสียเนี่ย
เออ
ยี่ห้อวีโวมาเอาน้ำข่อยพร้อมเงิน300 บาทเด้อ
โอ้ย
โอ้ยเขาจะไปเอาก็ยังเอาเงินน้ำเขาอยู่เนาะ
ว่ามันไปบอกว่าจะเห็นเฮีย
เดี๋ยวพอกันในช่วงน้ำเรื่องนะคะเดี๋ยวอีลาอยู่ฮอดเตยล่าเด้อจ้าอย่าเฝ้ากลับเด้อแม่เด้อ
ขอบคุณป๋าช่วยพาม่วนป๋าจุ๋มบางพี
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอนำเสนอนางเอกสาวจบจากคณะศิลปกรรมศาสตร์สาขานาฏศิลป์มหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายนิลุบล
ละสอง มือนก วันทางอง ยังกะมอง นุจอมควัน เบาเสียงมารำพัน กล่อมประสานเป็นแฟนไว้ ฝากน้ำไปให้หัวแจ้งวงสาวน้อยเพชรบ้านเพง หมอลำดีน้ำกระเดือง พอสงการน้ำวงสา ผู้นำพา แต่ต้นเรื่อง ไว้นำเตือน ว่าซอยสู่ ละทุกทิศไทยได้ฮับผู้ ส่งเสียงสา ว่าลำเพลิน หมู่เป็นฟังสรรเสริญ ให้หุ่งเฮืองเจริญ บาน เป็นตำนาน อีสาน เด้อ
กราบนมัสการสวัสดีครับ
ฝ่ายนิรบลเพชรบานแห้งสวัสดี